สองพันสิบแปด วี พี หนึ่ง ดาวเคราะห์น้อยใกล้โลก ดาวเคราะห์น้อย สองพันสิบแปด วี พี หนึ่ง เข้าใกล้โลก จะมาเข้าใกล้ในวันที่ สอง พฤศจิกายน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เรามาติดตามชมกันนะครับ ในช่วงวันที่ สอง พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับ เดี๋ยวเรามาเล่ากัน อ้างอิงข้อมูลจาก ดับเบิลยู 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 ดอท สเปซเรฟเฟรนซ์ ดอท โอ อาร์ จี นะครับ แล้วก็ของเว็บของ เจ พี แอล จาก NASA นะครับ เอ่อ จริงๆ ดาวเคราะห์น้อยเนี่ย ขอเล่า background ให้ฟังก่อน ดาวเคราะห์น้อยเนี่ยจริงๆแล้วก็คือจะเห็นลักษณะอย่างไอ้ สองพันสิบแปด วี พี วัน เนี่ย ก็คือจะเป็น จะเป็นดาวเคราะห์น้อยที่โคจรใกล้ๆโลก แต่ส่วนใหญ่แล้วดาวเคราะห์น้อยจะอยู่ระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นวงโคจรของดาวสองดวงนี้จะมีที่ว่างอยู่ตรงระหว่างกลาง ซึ่งส่วนใหญ่ดาวเคราะห์น้อยจะอยู่ในบริเวณนั้น ดาวเคราะห์น้อยจำนวนไม่มากนักอยู่ในบริเวณที่อยู่ใกล้โลกนะครับ ซึ่งจริงๆมันน้อยมากเลย เอ่อ ดาวอังคารอยู่ตรงไหน ดาวอังคาร ดาวอังคารก็คือ ดาวอังคารคือดาวเม็ดสีแดงตรงนี้นะครับ ดาวอังคารคือดาวเม็ดสีแดง กับดาวพฤหัสบดีอยู่ตรงไหน เอ่อ ในรูปจะเห็น Earth ก็คือโลกนะครับ แล้วก็ดาวอังคารก็จะเป็นวงโคจรที่อยู่ถัดออกมาจากโลก แล้วก็วงที่เป็นวงใหญ่ๆรอบๆวงแรกนะครับ ก็คือพฤหัสบดี เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือวงโคจรของดาวเคราะห์น้อยจะอยู่ระหว่างวงกลมของดาวอังคาร แล้วก็วงกลมของดาวพฤหัสบดีนะครับ จากรูปเนาะ แต่จริงๆมันเป็นวงรี อ่ะ เรามาดูกันว่าดาว ดาว ดาวเคราะห์น้อยจริงๆแล้วเนี่ย ก็คือเราค้นพบเป็นระดับหลักหมื่นหลักแสนดวงนะครับ แต่ว่าจริงๆใกล้โลกไม่เยอะเลย อ่า เราขอเล่าเรื่องดาวเคราะห์น้อยใกล้โลกก่อนละกัน จริงๆดาวเคราะห์น้อยใกล้โลกก็จะมีหลายกลุ่ม หลาย หลายกลุ่มเหมือนกันนะครับ จริงๆเขาก็มีแบ่ง แบ่งกลุ่มเหมือนกัน ก็จะมีกลุ่ม อพอลโล กลุ่ม เอเธนส์ กลุ่ม อาร์ทิรัส กลุ่ม อมอร์ส นะครับ ก็คือจริงๆอ่ะ เอ่อ มันก็ยึดตามวงโคจรของดาวเคราะห์น้อยดวงแรกที่เขาค้นพบ ที่เขาค้นพบแล้วมีวงโคจรคล้ายๆกับรูปนี้ อย่างดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ที่เรากำลังดูเนี่ยก็คืออพอลโลนะครับ ก็คือมีดาวเคราะห์น้อยที่ชื่อ หนึ่งแปดหกสอง อพอลโล โคจรด้วยวงโคจรใกล้เคียงกับดาวเคราะห์น้อยดวงนี้นะครับ สองพันสิบแปด ดวงนี้ สองพันสิบแปด วี พี หนึ่ง นะครับ ก็อันนี้ก็คือลักษณะของวงโคจรจะเห็นว่าลักษณะของดาวเคราะห์น้อยอพอลโลคือจะเป็นลักษณะวงรีที่ตัดกับวงโควงโคจรโลกนะครับ อันนี้คือกลุ่มอพอลโล ก็แต่ละกลุ่มก็จะมีลักษณะแตกต่างกัน เช่นกลุ่มแรก อมอส ก็คือจะเป็นลักษณะวง วงรีที่ใหญ่กว่าวงโคจรของโลก เอเธนส์ เนี่ยก็จะเป็นแบบวงรีที่ ที่วงรีตัดเข้าไปทางด้านใน จุดที่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดใกล้กว่าโลก แล้วก็กลุ่มอาร์ทิรัส ก็คือวงกลมวงโคจรเนี่ยเล็กกว่าของโลกนะครับ อ่ะ โอเค แต่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนเนี่ยเขาก็เป็นใกล้กับการจัดประเภท แต่ว่าก็ก็เฉียดโลก ทีนี้เรามาดูกันว่าดาวเคราะห์น้อยดวงนี้จะเฉียดโลกแล้วมีข้อมูลยังไงนะครับ อันนี้ของเว็บของ NASA นะครับ เดี๋ยวเราจะลองรันแอนิเมชันให้ดูนะครับ อันนี้จะอยู่ที่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะครับ ก็คือจะเห็นว่าดาวเคราะห์น้อย สองพันสิบแปด วี พี หนึ่ง โคจรมาทันนะครับ อ่า อันนี้ผมย้อนมา อันนี้ก็คือช่วงประมาณ ช่วงประมาณวันที่สองนะครับ อันนี้ก็คือช่วงวันที่สองจะเห็นว่าโคจรทันกันนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของวงโคจรของดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ ดาวเคราะห์น้อยดวงนี้จะเห็นว่าเป็นลักษณะวงรีที่ส่วนใหญ่เนี่ยโคจรอยู่นอกวงโคจรของโลก แต่ว่ามาตัดกันตรงนี้นั่นเอง ข้อมูลของดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ อันนี้ในเว็บนี้เขาเขียนละเอียดอยู่เหมือนกัน แต่ว่ากล่าวโดยสรุปก็คือ ดาวเคราะห์น้อยดวงนี้วงโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลาประมาณสองปี จริงๆก็ไม่ได้ตัดกันบ่อย กว่า กว่าโลกจะมาโคจรมาถึงจุดที่เป็นสองพฤศจิกายนเนี่ย ปีหนึ่งมันก็แค่วันเดียว ซึ่งเล็กมาก แล้วก็ดาวเคราะห์น้อยก็ต้องโคจรมาเจอตรงจุดนี้อีก ซึ่งจริงๆก็คือโอกาสเจอค่อนข้างยากมากเลยทีเดียวครับ และหลังจากที่ดาวเคราะห์น้อยโคจรผ่านโลกไปเนี่ย ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของวงโคจรได้ในอนาคต ซึ่งทางนักดาราศาสตร์จะต้องคำนวณต่อไปนะครับ เอ่อ อีกอันนึงก็คือข้อมูลสำคัญสำหรับดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ ดาวเคราะห์น้อย สองพันสิบแปด วี พี หนึ่ง ก็คือเป็นดาวเคราะห์น้อยกลุ่มอพอลโล ขนาดประมาณ สอง เมตร ใกล้ๆ ขนาดประมาณรถ รถตู้อะครับผม แล้วก็โคจรใกล้โลกที่ระยะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรนะครับ ซึ่งก็คือแปลว่าห่างจาก เอ่อ วงโคจรระหว่างดวงจันทร์รอบโลกเนี่ย สามแสนแปด อันนี้ สี่แสนหนึ่ง คือไกลกว่านิดนึงนะครับ ไม่ได้เฉียดโลกแบบชนดาวเทียมนะครับ แล้วก็ลักษณะของ เอ่อ ความเร็วที่โคจรผ่านโลก ในเว็บนี้ก็เขียนไว้ว่าประมาณ เก้าจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อวินาที แปลว่า หนึ่ง วินาทีวิ่งไปได้ประมาณราวๆ สิบ กิโลนั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆในการสังเกต เนื่องจากว่าดาว ดาวเคราะห์น้อยดวงนี้โคจรเหมือนตัด เอ่อ ตัดหน้าโลกไปนิดนึงนะครับ ก็คือเขาอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าโลกในจังหวะที่ผ่านหน้าโลกเรา เพราะฉะนั้นก็คือจากการสังเกตจะไม่สามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่าต้องใช้กล้องโทรทัศน์ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากเป็นการโคจรผ่านหน้าโลกก็จะเฉียดใกล้ดวงอาทิตย์มากจึงไม่สามารถมีกล้องโทรทัศน์อะไรสามารถสังเกตได้นะครับ โอเค อ่า เราจะลองเปิดอีกเว็บหนึ่งก็คือของ ของ วิกิพีเดีย นะครับ ก็จะมีแอนิเมชันรูปนี้นะครับ อ่ะ ลองมาดูกันก็คือ อ่า ก็จะมีการโคจรระหว่างดาว ดาวเคราะห์น้อยนะครับ ดาวเคราะห์น้อยจะเป็นเส้นสีชมพู โลกก็คือจะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็สีเหลืองคือดวงจันทร์ จะเห็นว่าโคจรเฉียดเฉียดโลก แต่ว่าค่อนข้างห่างเลยทีเดียว ไม่ได้ใกล้ชนดาวเทียมอะไรอย่างที่เป็นข่าวอะไรที่อาจจะเข้าใจผิดกันได้เนาะ โอเค อันนี้เราก็จะมารีวิวให้สั้นๆสำหรับเรื่องดาวเคราะห์น้อยดวงนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่างไรก็กดติดตามชม channel ของเราได้นะครับ สำหรับคลิปอื่นๆเดี๋ยวเราจะเล่าต่อพอดีมีข่าวเรื่องนี้เราเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังกันก่อนเดี๋ยวจะตกข่าวกัน
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ